สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้เรามีกิจกรรมที่ดีกันเยอะแยะเลยนะครับวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ หลายคนอาจจะใช้วันหยุดนี้นะครับในการไปทำบุญกันตั้งแต่เช้านะครับ หรือไม่ก็หลายคนก็ใช้โอกาสที่เป็นวันหยุดนะฮะศุกร์เสาร์อาทิตย์กลับภูมิลำเนา บางคนก็ใช้โอกาสวันนี้นะครับในการพาครอบครัวไปเที่ยวนะฮะวันนี้เองทาง แอดมินเองนะครับก็ได้ใช้โอกาสที่เป็น วันหยุดในช่วงของวันมาฆบูชานี้นะครับ ร่วมกิจกรรมกับพี่ๆพสบนะครับวันนี้เราจะมาเยี่ยมให้กำลังใจพี่ๆที่ยังคงปฏิบัติงานในช่วงของวันหยุดนะครับเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับ พวกเรานะครับที่เป็นชาวบ้านที่เป็นประชาชนนะฮะยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามด่านตรวจนะครับ ตอนนี้เองเราอยู่กันบนรถนะครับก็จะเดินทางไปยังจุดตรวจ จุดตรวจวังจันทร์นะครับอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนะครับไปดูว่าพี่ๆที่นี่นะฮะ ในการทำงานของเขาซึ่งเราเองเป็นประชาชนเนี่ยก็เป็นวันหยุด นะครับก็สามารถที่จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยความปลอดภัยได้นะครับตรงนี้เองเราที่เห็นอยู่นี่ก็คือจะเป็นในส่วนของ ชายแดนนะฮะไทยมาเลเซียนะครับ บรรยากาศตอนนี้เองนะฮะก็จะมีร้านค้าค้าขายของกันปกตินะครับท่ามกลาง สถานการณ์โควิดในฝั่งมาเลเซียก็ยังแรงอยู่นะครับตามตามด่านเองก็มีบรรยากาศอยู่ นะครับก็ไม่ถึงกับว่าคึกคักมากแต่ก็ยังมี การ ทำมาหากินกันปกตินะครับ อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่ด่านวังพระจันทร์กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม พี่ๆนะครับ ที่เขาปฏิบัติงานอยู่ที่นี่นะครับเป็นกำลัง ร่วมสามฝ่ายทหารตำรวจและก็ฝ่ายปกครองนะครับ ข้าวข้าวโทรศัพท์โทรศัพท์ นะฮะที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับก็เป็นพี่ๆที่ปฏิบัติงานอยู่ที่จุดตรวจนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูบรรยากาศไปเยี่ยมพี่ๆเขา อ่า นะครับ ก็มาร่วมให้กำลังใจกันนะครับ มาร่วมให้กำลังใจกัน วันนี้เองนะครับในส่วนของกิจกรรม CSR นะครับที่ด่านวัง ประจันจังหวัดสตูลนะครับ เป็นกิจกรรม CSR ที่พสบหรือว่า หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับหรือว่าพสบ รุ่นที่สิบสี่แล้วก็สิบห้านะครับ พี่ไปไหนก่อนอ่ะ ไปไหนอ่ะ
เขาเชิญห้องประชุมก่อนค่ะ
ฮะ
เขาเชิญขึ้นห้องประชุมก่อน
อ๋อ นะครับก็ตอนนี้เอง นะฮะคณะของพสบเรานะครับ จะมามอบพวก สิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับก็เป็น ข้าวสารอาหารแห้งนะฮะและพวกพวกน้ำนะครับก็มีข้าวสารนะครับ ให้กับ หน่วยกำลังในพื้นที่นะฮะเป็นหน่วยกำลังสามฝ่ายนะครับที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยในเรื่อง ของ การเฝ้าระวังชายแดนไม่ว่าจะเป็นสิ่งของผิดกฎหมายนะไม่ว่าจะเป็นสินค้ายาเสพติดหรือว่าการลักลอบเข้าเมืองนะครับกลุ่มพี่ๆเขาก็จะคอยทำหน้าที่นะครับวันนี้นะครับคณะพสบจชตนะครับ รุ่นที่สิบสี่ สิบห้านะครับก็ได้มาทำกิจกรรมกันนะครับ บริเวณด่านชายแดนขณะนี้เองนะครับนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ บริเวณด่านชายแดน ที่นี่ก็คือ ด่านชายแดน ไทยมาเลเซียนะครับบรรยากาศก็เงียบเหงานะครับ ผู้คนก็ นะ ด่านปกติเนี่ยก็จะคึกคืนใช่ไหมฮะ ช่วงนี้เองมาเลเซียเองก็เป็นพื้นที่ที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ เป็นจำนวนมากนะครับ ด่านบรรยากาศด่านเองตอนนี้ก็ จะเงียบเหงาพอสมควร นะครับการค้าขายชายแดนนะครับก็ไม่ได้คึกคัก นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยนะฮะ นี่ครับบรรยากาศ ก็จะเงียบเหงา พรมแดน วังประจันนะครับ หลายคนอาจจะเคยมานะครับบรรยากาศก่อนหน้านี้ก็จะคึกครื้นหน่อย นะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ ปัจจุบันล่าสุดณตอนนี้นะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศล่าสุดที่ ชายแดนนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่ เป็นคนอยู่ละแวกแถวนี้นะครับ ชายแดนนะครับ บรรยากาศส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนท้องถิ่นจากที่ที่นี่เคยมีบรรยากาศคึกคืนนะครับแต่ด้วยสถานการณ์ ปัจจุบันตอนนี้เองนะครับการ ผ่าน ชายแดนการผ่านเข้าออกระหว่างชายแดนเองก็ไม่สามารถทำได้นะครับ ปัจจุบันตอนนี้เองนะครับการ ผ่าน ชายแดนการผ่านเข้าออกระหว่างชายแดนเราเชื่อนะครับว่าในเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่ครับจะส่งผลกระทบ นะฮะกับแม่ค้าแม่ขายเดี๋ยวเราไปลองคุยกับเขาบ้างดีกว่า ถามหน่อยเป็นไงบ้างบรรยากาศค้าขายเดี๋ยวนี้
ไม่มีคนจ้า
เงียบเลยเหรอ
เงียบจ้า
อืมเป็นอย่างนี้มานานยัง
เป็นมาตั้งแต่โควิดรอบแรก
รอบแรกเลย
ค่ะแต่ว่ามันก็เริ่มจะมีเสาร์อาทิตย์ก็มีบ้างแล้ว
เริ่มมีคนมาเที่ยวแล้วก็คือเป็นคนบ้านเราเอง
มาเที่ยว มีส่วนมากก็สามจังหวัด
สามจังหวัดมาเที่ยวที่นี่
เขาจะมารถทัวร์
อืมมาเป็นรถทัวร์เลย
จ้ะแต่ว่าน้อยนะตอนนี้เพราะว่าด่านก็ปิดไง
นี่ อืม
ของมันก็มีไม่เยอะ
ปิดไปเลยใช่ไหม
จ้า
แล้ว คนที่มาซื้อของซื้ออะไรอย่างเมื่อก่อนที่มันคึกคืนมากใช่ไหมด่านตรงนี้
จ้ะเมื่อก่อนคือเสาร์อาทิตย์จะไม่ว่างเลยขายคนเดียวก็ไม่ทัน
อืม
แต่ตอนนี้เอาอยู่
อืมแต่แค่คนเดียวก็ยังเอาอยู่
จ้า คนไม่เยอะด้วย
อืม เงียบกันไปเลยนะ
ค่ะ
นะครับโอเคให้กำลังใจนะครับขอบคุณครับครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับพี่เขาบอกว่าเงียบไปเลยนะฮะ การค้าการขายแนวชายแดนตอนนี้นะครับก็ส่งผลกระทบกันไปทั้งหมดนะครับ อืมนะครับ รถที่จอดอยู่นี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในส่วนของพ่อค้าแม่ขาย นะครับ ก็จะเป็นส่วนของชาวบ้านในพื้นที่ ก่อนหน้านี้คนสามจังหวัดมาเที่ยวเยอะนะครับพี่ก็บอกมาที่ร้านค้าก็บอกนะครับแสดงว่าคนในพื้นที่ปัตตานียะลานราธิวาสเนี่ยครับนิยมที่จะมาจับจ่ายซื้อของกันแนวชายแดน นะฮะมันก็คืออีกหนึ่งวิถีนะครับ ในพื้นที่ นี่ขายอะไรเอ่ย
เขาขายอาสา
ขายพรมเหรอ
เออมีทั้งศาสตร์มีทั้งพรมดูก่อนนะคะจ้ะ
มีทั้งศาสตร์มีทั้งพรม เป็นไงบ้างอ่ะบรรยากาศค้าขาย
มันจะ เรื่อยๆเรื่อยๆขายได้เรื่อยๆจ้าจะ
ฮะ เรื่อยๆขายได้เรื่อยๆลูกค้าหายไปเยอะไหมช่วงโควิด ฮะ
ขายเยอะไปเยอะจ้ะ
หายเงียบไปเยอะ
จ้า
แล้วส่วนใหญ่ที่มาเที่ยวตอนนี้คนที่ไหนเข้ามากัน
คนที่สามจังหวัดมั่งคนที่สตูลมั่งกระบี่พังงาแล้วแต่เวลาเขามาเขาจะมาส่งลูกก็มารับลูกกลับบ้านเพราะว่าเด็กเขามาเรียนปนไง
อืม อ
พอพืวกลูกที่พังงามั่งภูเก็ตมั่งยังไงมาเรียนที่สตูลควรโดนอย่างนั้นแหละ
ม อืม เออแล้วก็แวะมานี่กันมาเที่ยวชายแดนมาซื้อของกัน
ค่ะอ่าจ้ะ สบายย้อยมาทั่วแหละแต่ว่าแต่ว่ายกเว้นมาเลนะมาเลก็ปิด
อืม อื
<laughs> กับปีแล้วจ้ะ
ม ตอนนี้ปิดไปเลย
ค่ะค่ะปิดนั้นปิดตลอดอยู่นั้น เป็นช่วงวันนี้ไม่รู้เขาเอาคนไทยออกมารับมาแต่ฝั่งนี้ไหมไม่รู้นั่นเขาเปิดเลยนี่
เออ อ๋อ
เพราะว่าถ้าจะเขาจะเปิดเขาจะเอาคนไทยออกมาเมืองไทยเรา
อ๋อจากมาเลเซีย
ค่ะ
ตรงนี้มันติดกับรัฐอะไรอะครับ
รัฐ ปาริส
ปาริสอืม
รัฐปาริส
ปาริส
ที่นี่ติดรัฐปาริส
อืม รัฐปาริส
ไปดูก่อนจ้านั้นนั้นน่าจะเขาจะเอาเอาเชื้อคนไทยออกแต่มาฝั่งมาเลนั่นเนี่ยนะเขามารับแล้วจ้ะ
ฮะ อ๋อมาแล้ว
จ้ะ
พาไปเข้า
ถ้าเขาไม่ออกมาก็เขาปิด
อืมอ๋อให้เฉพาะคนไทยที่ต้องการเดินทางกลับมาช่วงนี้
ค่ะค่ะ
อืม
ก็รับ ถ้าว่าเขาพอเขากลับหมดเขาก็ปิดตูกลับ
อืม
เขาไม่ต้อนรับเข้าออก
อืมให้เฉพาะเป็นเป็นคนไทยเข้ามา
อย่า นั่นแหละไปเลยนะนี่นี่นี่ฮะคนมาเลยนะฮะนะ
อ๋อ เอาแล้วก็ไม่ผ่านการคัดกรองเหรอหรือว่า
อ่า คัดกรองเลยเขาก็คนไทยก็ไปคัดกรองเองแต่ว่าเขามาตรงนู้นเขาต้องตรวจเชื้อโรค
อ๋อ อืม
เราแจ้งจำนงเลยเขาว่าเมื่อคนไทยไปทำงานมาเลก็เราแจ้งจำนงเขาว่าเราจะลบเมืองไทย
อืมอืมอืม อืม อ
นั่นเลืยเขาจัดการเองเขาพวกราชการเขาจัดให้เองเขาจ้ะ
ม อย่างนั้นซะ จัดการให้ อืมนะครับเออคนพื้นที่เองก็ก็ก็ตื่นตัวใช่ครับก็ตระหนักรู้ตื่นรู้ตื่นตัวอยู่ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ จ้ะ จ้าขอบคุณ
นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับใน การเดินทางลงมา พื้นที่นะฮะ เออ เงียบเหงาเนาะ ยังเงียบเหงายังเงียบเหงา วันนี้ใคร ไปไหนกันบ้างเอ่ยวันหยุดนะครับ ใครเดินทางไปไหนกันบ้าง
ตรงนี้เลยลูกของเยอะก็ขายวันเสาร์วันที่ลูก
อ๋อเสาร์ที่เป็นตลาดใช่ไหม อ๋อ
วันนี้แหละเขามารับลูกกลับบ้านเวลาวันนี้เขาเวลาวันจันทร์เขาวันอาทิตย์ค่ำๆเขาก็มาส่งกลับ
อืม อืม
พวกกระบี่พังงา
อ๋อครับ ครับ อ่าฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศที่เราพอที่จะพามา เยี่ยมดูได้ เอ่อวันนี้นะครับทางคณะนะฮะพสบจตรุ่นที่สิบสี่และสิบห้า มาร่วมทำกิจกรรม CSR กันนะครับในการตรวจเยี่ยม หน่วยกำลังที่ดูแล ชายแดนไทยมาเลเซียนะครับ ตรง ด่านฝั่ง วังปลัดจันทร์ อำเภอควนโดนจังหวัดสตูล เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศข้างในหน่อยนะก็มี เรื่องของการสรุปสถานการณ์ การปฏิบัติงาน เราจะได้ไปดูว่า สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ เอาเสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ เสร็จแล้วเหรอ อ่านะฮะเดี๋ยวก็จะมี กิจกรรมเอาของไปมอบให้เสร็จแล้วเหรอพี่ตรงนี้
มอบของเสร็จแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวข้างล่างด้วยอีกแม่มอบอีกไหม
ข้างล่างอีกพี่ข้างล่างอีกอันนี้คือมอบมอบภายในพี่สตูลมอบให้
อ๋อ นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับบริเวณ แนวชายแดน ในพื้นที่ จังหวัดสตูลนะครับมันสตูลเองก็มีหลายหลายชายแดนนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมเดี๋ยวแนะนำรู้จักพี่เถียนก่อน
ครับ สวัสดีครับทุกท่าน
นะครับพี่เถียนวันนี้เอง
ครับ
ในเรื่องของการทำ กิจกรรม CSR
ครับ
นะฮะของพสบรุ่นนี้สิบสี่แล้วก็สิบห้ามันร่วมกันใช่ไหม
ใช่ครับทั้งสิบสี่ทั้งสิบห้าครับผม
เออเราเรากิจกรรมพวกนี้เรามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ยังไงบ้าง
คือเอ่อเนื่องในภาวะโควิดแบบนี้นะฮะพี่น้องทางทางทางทั้ง
ครับ ครับ
ทหารแล้วก็พลเรือนและหน่วย ความมั่นคงอ่ะก็ได้ทำหน้าที่เป็นอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องการ ป้องกันคนลักลอบเข้าเมืองเพื่อ
อืม
หยุดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิดที่เราก็ทราบกันอยู่นะ
ครับ
ถึงแม้ว่ามันเป็นสภาวะที่ว่า ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาวะสงครามแต่ก็มันเป็นเกี่ยวภาวะเรื่องเรื่องเรื่องโรคโรคร้าย
อืม โรคร้ายก็ถือว่าเป็นสงครามกับเชื้อโรคไปซะนะฮะ
ครับ ถูกต้องถูกต้อง และไอ้ของที่เรามานำให้เนี่ยไม่ก็ไม่ใช่ว่าทางนี้เขาขัดสนอะไรนะเป็นแค่ว่ามาแสดงเอ่อมาแสดงน้ำใจมาเป็นกำลังใจให้กำลังใจของ
ฮะ อืมมาให้กำลังใจ อืม
พี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่หน้าที่นี้ครับผม
ครับ อืมอันนี้พอบสิบห้าเอ้ยสิบสี่แล้วสิบห้าก็เลยมาร่วมกัน
ครับ สิบสี่ ครับผม
นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศนะครับของการ
ครับผม ครับ
<laughs> ของการร่วมพบปะนะครับเป็นการให้กำลังใจกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนะครับนี่ครับก็จะมีกำลังทั้ง ทหารตำรวจและฝ่ายปกครองนะฮะ ก็มีทั้งตม.นะครับ มา ร่วมนะครับในกิจกรรมทำ CSR ของพวกเรานะครับก็
เอาครับเอาพี่เวิร์ดนะ ครับได้ได้
นี่นะฮะแต่ละ
พี่จูครับเชิญ
แต่ละคนตอนนี้นะครับก็ ร่วมกันมานะครับที่เห็นอยู่จะเป็นชุดสีเหลืองนี้นะครับก็จะเป็นพสบสิบสี่นะครับเป็นรุ่นพี่นะครับ อ่าสีชมพูนี้ ฮะ
ตอนนี้สตูลก็พี่เป็นเป็นประธานสตูลด้วย
มีพสบเก้าด้วยมีมีหลายรุ่นนะครับมีพี่หลายรุ่นมีสิบสามด้วย นะฮะนี่ก็เป็นรุ่นพี่ๆนะครับสีชมพูนี่ก็จะเป็นรุ่นสิบห้ารุ่นล่าสุดนะครับ ก็มาร่วมทำกิจกรรมกันก็คือนี่แหละครับมามอบสิ่งของ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
อุปโภคบริโภคให้กับ พี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับเป็นการมาให้กำลังใจนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เชิญเลยพี่พี่เก่าเลยพี่เก่าเลยพี่เก่าเลยพี่
อ๋อครับ อ่าก่อนอื่นต้องในนามของชมรมพสบจชตนะครับ
ที่เสถียรนะครับ ประธานพสบ
อ่าเป็นรุ่นสิบ สิบสี่สิบห้าแล้วก็พสบสตูล พวกผมก็เป็นตัวแทนของทุกๆท่าน ได้มามอบสิ่งของเล็กๆน้อยๆให้กับพวกพี่ๆ ไม่ว่าทั้งทหารอ่าแล้วก็ข้าราชการทุกท่านที่ได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดี ในการป้องกันชายแดนป้องกันเกี่ยวกับคนลักลอบเพื่อป้องกันโรคระบาดในครั้งนี้นะครับ ผมผมเข้าใจดีว่าของไม่ไม่ได้ขาดนะครับทีนี้แต่ว่าเพื่อเป็น แสดงให้เห็นว่า น้ำใจจากพวกเราก็ไม่ลืมกับพวกพี่ๆทุกท่านก็เป็นของเล็กๆน้อยๆที่มอบให้กับพี่ทุกท่าน และ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับขอบคุณครับผม
นะฮะ
เชิญพี่เหวินอีกนิดนึง
พี่เหวินเชิญพี่
ก็เป็นการให้กำลังใจนะครับ
พี่เหวินเชิญพี่ครับ
คือเป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนนะในการขอบคุณพี่ๆเขาที่ปฏิบัติหน้าที่ ฮะ
พี่จูสักหน่อยครับพี่ มีเรามีตมมีฝ่ายปกครองก็มีด้วยครับพี่แล้วมีด่าน
แล้วก็มี
โอเคครับเชิญนะ
นะครับก็เป็นการกล่าวนะฮะความขอบคุณด้วยความ
ครับ พี่เหวินพี่จูครับเชิญครับ
รู้สึกนะฮะที่ดีนะครับที่ได้
เดี๋ยว เอาอย่างนี้
มาเยี่ยมแล้วก็เป็นการให้กำลังใจมอบของส่วนหนึ่งนะครับเมื่อกี้ทาง
อ่าครับโอเค
พี่ถอยหลังนิดนึงครับพี่พี่จูถอย
พี่เถียนก็บอกว่านั่นแหละครับ
อ่
หลังนิดนึง
ว่าเขาไม่ได้ขาด
า
ถอยหลังนิดนึง
แต่เรามากันด้วยความรู้สึกว่าเอออยากที่จะตอบแทนพี่ๆเขานะครับส่วนหนึ่งก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
โอเค ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม ครับบันทึกจบครับ
ครับ พี่เหวินมอบต่อ
นี่พี่หวนครับ
อุ้ยโทษครับพี่
สีเนี่ยจะมีเป็นของส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเงินจำนวน
ครับ
ภาพครับหนึ่ง
เชิญผู้หมวดนะเอาตัวแทนทหารรับมอบซองแล้วไปแบ่งกัน
หนึ่งสองสามครับ
โอเค
เชิญผู้หมวด
อ่าเดี๋ยวอ่าพี่พี่ไอ้เนี่ย
ของให้เดี๋ยว
ก็ทักทายผู้
เอาผู้หมวด
เข้ามาด้วยนะครับนี่ฮะพี่พี่อะไรบอกคิดถึงครับสตูลส่งแรงใจนะครับขอบคุณครับ
ซองเลยฮะ
เงียบมากครับต่างกับที่เคยเป็นไปเลยใช่ครับช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับด่านจะเงียบนะครับ ครูน้ำไหมนี่ครูน้ำใช่ไหมครับคนไหนครับ
มาเดี๋ยว
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับทุกท่านที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความปลอดภัยขอบคุณนะครับ นะฮะ
อ่ะพี่จู พี่จู
ก็เป็นกิจกรรมนะฮะที่เป็นการให้กำลังใจนะครับให้กับพวกพี่ๆนะครับ
ภาพครับหนึ่งสองสาม ครั้งครับ หนึ่งสองสาม ครับ
แล้วเงินของรุ่น
เดี๋ยวเราจะให้กลับไป
นะครับก็เป็นการระดมนะครับระดมสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะครับพวกน้ำนะครับ
พี่ติ๊กเชิญเลยครับ
พี่ติ๊ก
นะฮะก็เอามามอบให้นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับถ้า เยอะเท่ามูลค่าก็คงที่จะนะฮะ
สองสาม ครั้งครับ หนึ่งสองสาม ครับ
พี่เถียน ไม่เปิดอยู่ระวัง
ครับ
ผมเรียกทหารมาคนทหารคน มาน้องทหารที่คนนึง
เป็นครับใจ พี่ๆ นะครับนี่ก็คือเหล่าพี่ๆนะครับที่
อันนี้ก็เป็น
ทำงานนะฮะด้วยความเสียสละนะครับ เราประชาชนนะครับก็มีพวกพี่ๆเขานะครับปฏิบัติงานทำงานแล้วทั้งวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ
ถ่ายรูปครับเชิญนะ
พี่ก็ยังปฏิบัติงานตามปกตินะครับ
น้องๆเข้ามาครับ
นะครับ
เชิญเชิญทุกทุกส่วนแล้วน้องๆมา
ใครอยู่สตูลบ้างเอ่ยนะครับ
ข้างหน้าก็ได้นะครับข้างหน้าก็ได้ จัดไอ้ลองมาจัดทหารยืนอยู่ตรงข้างหน้าเลย
พี่เถียนพี่เถียน
พี่พี่
พี่เถียนพี่เถียนพี่เถียนออกเลย ทำคนมามานี่ ครับเดี๋ยวเราก็จะมีการถ่ายรูป เป็นที่ระทึกเอ้ยไม่ใช่เป็นที่ระลึกนะครับ <laughs> มุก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  นะครับถ่ายรูปร่วมกันกับพวกพี่ๆเขานะครับ นี่นะฮะก็เป็นบรรยากาศนะครับของความรักนะครับของความ สามัคคีในหมู่พสบนะครับ ก็เป็นหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์ระดับผู้บริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรมกับพวกพี่ๆเขานะครับ นะ เชิญเชิญเชิญ อ่า
ครับผมครับ
ก็จะมีการถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะครับ
หนึ่งสองสาม ครั้งนะครับหนึ่งสองสาม โทรศัพท์มือถือครับ ครับหนึ่งสองสามครั้งครับหนึ่งสองสามครับบันทึกจบครับ
ครับนะฮะเป็นบรรยากาศนะครับ นี่ก็คือความสุขนะครับเป็นการให้กำลังใจนะครับ เหล่าพี่ๆเขานะครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจหรือฝ่ายปกครอง หรือว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตามด่านนี้นะครับ ก็เป็นการมามอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้ นะครับ ในยามที่ประชาชนพวกเรานี่นะวันหยุดถือว่ามันหยุดนะครับศุกร์ เสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ก็ถือว่าหยุดยาวสามวันนะครับ ก็บางคนก็เดินทางกลับภูมิลำเนา บางคนก็เดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็ทำให้ การดูแลความปลอดภัยนี่ครับของแต่ละคนนี่นะครับ ก็ จะได้พวกพี่ๆก็เนี่ยฮะช่วยดูแลนะครับ นี่ก็เป็นพสบสีชมพูนี่ก็สิบห้าใช่ไหมนะฮะทักทายกันนะครับ อ่านะครับ ก็มีพวกพี่ๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ก็ นะฮะก็ขอ นะครับ นะครับนี่ก็เป็นรุ่นพี่พี่พสบทั้งสิบสี่แล้วก็สิบห้านะครับสีเหลืองก็เป็นรุ่นพี่ สีชมพูนี่ก็สิบห้านะครับ มาทำกิจมาทำกิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างอ่าอ่าอ่า
ละกันละกันครับ
ไปทำกิจกรรม
วันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยครับเราได้มาร่วมช่วยเหลือพี่ๆที่ทางชายแดนต้องต้องขอบคุณทางรุ่นสิบสี่และรุ่นสิบห้าที่ร่วมกันช่วยเหลือครับครับผมยินดีมากครับ
ก็ถือว่าในส่วนนี้นะคะอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะทางท่านประธานเถียนได้บอกไปค่ะว่ารับทราบค่ะว่าของเครื่องอุปโภคบริโภคไม่ได้ขาดแคลนนะคะทางราชการก็จัดสรรให้แต่ว่าเราในนามของภาคเอกชนที่ร่วมกันกับภาครัฐนะคะเราก็อยากที่จะมีส่วนร่วมในการให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ปฏิบัติงานอยู่ในส่วนของเขตชายแดนนะคะก็เลยจัดสิ่งของเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะอันนี้ก็ถือว่าจะได้เป็นกำลังใจพี่ๆทุกๆคนนะคะ
ต้องครับครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนะฮะ อ่ะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะฮะเดี๋ยวเราก็มีกิจกรรมกันไปต่ออีกสักระยะหนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็มาที่ด่านชายแดนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเยี่ยมจุดไหนหรือว่ามีกิจกรรมยังไงเราก็จะมา Live สดให้นะฮะได้ติดตามกันนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ